คือช่องแชทพิมพ์มันสามารถช่วยได้ สมัยนี้แรกก็พาละครับ เอ้ยออกมาถึงผมแล้ว
You are far too weak.
ใช่ผมว่าจะไปซื้อตอนท้ายซีซั่นเลยคุณเคนโนะ แต่ผมก็ต้องซื้อมาอยู่แล้ว เราแค่อย่าไปสนใจอ่ะ ถ้าเราเป็นแค่ผู้เล่นใหม่จริงมันก็แค่นั้นอ่ะ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรอ่ะ
Awaken, my beautiful servant.
ผมเข้าใจอยู่มือใหม่เวลาผมเจอผมก็หงุดหงิดเป็นธรรมดา
Trezește-te, dragul meu servitor.
แต่คือ พักหลังมาผมก็เฉยๆเพราะผมก็เข้าใจว่าเออเขาก็มาหัดเล่นไหนเฮีย เขาเพิ่งมาเล่นเขาจะโหดเลยก็ไม่ได้ มันจะทำอะไรแบบ
Where are you? Trezește-te, dragul meu servitor.
ตึงๆเลยก็ไม่ได้ปะ เฮ้ยมันมองหลังไอ้นี่พอตึงอยู่
Oh.
เต็มโมเปล่า
Awaken, my beautiful servant.
โดยรอบนี้โดนแต่โดนก่อนหนึ่งแผลก่อนเลยอันเนี้ย ถ้าวิ่งลงโดน จะวน
Redă-te întunericului din tine.
ไม่วนวน
I am the eternal predator.
รู้เยอะรู้เยอะ ไอ้นี่รู้เยอะ วิ่งอ้อมหลังไป สวัสดีครับคุณเอฟสวัสดีครับ
Trezește-te, dragul meu servitor.
โอ้ สะบัดเมาส์แทงแล้วอ่ะ น่าจะโดนแฟนสักรอบปะ ผมขี้เกียจสะบัดหนีอะ
Awaken, my beautiful servant.
ถ้าลงอย่างนี้ได้แผลหนึ่ง มุดโดนนะเนี่ยมุดปะล่ะ มันวางไว้หมดแล้วอะเด้
The night is my domain. Am un cadou pentru tine. Viața eternă. Shall I grant you immortality?
สามปั่น คุ้มคุ้ม
Trezește-te, dragul meu servitor.
เฮ้ย เฮ้ยมันวิ่งลายไหนเฮ้ยฉีดเจนฉีดปิ๊งฉีดอะไรไม่มี โอ้ยดีนะกดเคิร์ดก่อน
Crosses and garlic are mere superstitions.
เอาไปชุบขวาล่างเพราะผมรู้สึกว่าผมหน่วงจริงนะ หน่วงแบบไม่เฟก โอเคผมเก็บไปแล้ว ไล่ยูริต่อเลยแล้วกัน
Awaken, my beautiful servant. Trezește-te, dragul meu servitor.
เฮ้ย ไอ้นั่นมุดไปทำไมวะน่ะ ยันปะ
Awaken, my beautiful servant. Niște vieți muritor, pot răni. Awaken, my beautiful servant.
พักข้าวอีกหนึ่งตวง เพื่อนรอฮิวอ่ะ ใช่ปะ
Noaptea e domeniul meu. Sunt dătătorul etern.
แล้วมันฉีดเองเลยไง
Trezește-te, dragul meu servitor.
แป๊บนึงนะทุกคนผมอาจจะไม่ได้มองแชทวันนี้ผม focusing อยู่แป๊บนึง แล้วผมมาย้อนอ่าน
Trezește-te, dragul meu servitor.
อุ้ย มองตามแล้ว ดีเลย์ไปหน่อยวะ มันกดแทงไปแล้วอะ ทีมยืนฉีดยาอยู่
Awaken, my beautiful servant.
ฉีดขวาเหรอ อ๋อมันมุดเฉย
The darkness hides my true nature.
มายก มายกกู
I offer you a gift.
M1 เลย
You mere mortals think you can hurt.
Eternal life. Awaken, my beautiful servant.
เวอร์
Trezește-te, dragul meu servitor.
มิวมิวผมว่าอยู่หน้าบ้านว่ะ
Awaken, my beautiful servant.
Your life.
แต่ว่าอยู่หน้าบ้านจริงแต่ว่าวิ่งวิ่งเข้ามาแล้ว ถือว่าอ่านขาด มองเช็คพอดี เฮ้ย มันฟันยากยังมันแทงยากจังวะ
Trezește-te, dragul meu servitor. Noaptea e domeniul meu.
ไม่อยู่ แล้วกูฟรีก ผมเล่นเวโรหลังปรับใหม่ทรมานมากจริง น้องยูเล่นพี่เนทได้เพราะเวโรน่าเลยอะ ลำปาก เด็กแว่นจับเวโรน่าสู้ไงอะโอ้โห อวยจนอายอะ สุสานรถเหรอแย่นะ
Eroile și crucile sunt doar superstiții.
เฮ้ยผมจำต้องมีไว้ตรงนี้นะนี่ เราต้องวิ่งมาพังก่อน ประตูเปิดแล้วเปิดแล้วสองบาน อ่องเหรอ บล็อกเลยไม่ให้ไป
Awaken, my beautiful servant.
นึกว่าจะวนต่อ ไม่เป็นไรครับเราเพิ่งต้นเกม ไล่
Hades
เคลียร์โซนๆไป
Awaken, my beautiful servant.
ยูริรอแฟต
Noaptea e domeniul meu.
I'm not care เข้าตู้
I am the eternal predator.
ออกมายังวะ ออกมาแล้ว
Trezește-te, dragul meu, trezește-te, dragul meu servitor. Garlic are mere superstitions.
สองแผลฟรีๆ เปมา
Awaken, my beautiful servant.
เขาเปประตู โอ้ เสียงเก็บเลือดเสียงเก็บเลือดมันบังหูฟังเมื่อกี้นะ หลงเลย กิน น้ำฮิวไป
The night is my domain. You mere mortals think you can hurt me.
เฮ้ย กดผิด ไม่ได้อ่ะ ฉีกไปไกลแล้วไม่เอาแล้ว ยากเลย
Trezește-te, dragul meu servitor.
ประดับติดชาติควบคุมจากเด็กแว้นไม่โคม ไล่ไปก่อนแล้วกัน ตามยากว่ะ โอเค
Awaken, my beautiful servant.
อ๋อไอ้ดอนโดนมันเป็นแผนหนึ่งใช่ปะ ใช่ผมได้ไปแผนหนึ่งเมื่อกี้
Trezește-te, dragul meu servitor.
สองป่าเราจะเอาเลยปะ ไกลเกินว่ะด่านมันโล่งอ่ะ มันจะโดด เปิดรอเลย
Surrender to the darkness within. I am the eternal predator. Awaken, my beautiful servant.
ไอดอนเหรอ
E inutil.
แถวนี้ปะ ไม่ มันมีตู้อ่ะดิ โดนตู้อ่ะ ยากยากยาก
Trezește-te, dragul meu servitor.
พอรู้ว่าโดนล็อกอยู่มันเข้าตู้อ่ะนะ
Trezește-te, dragul meu servitor.
ข่าวไม่มี หน้าตาดีไปวันๆ
În întuneric pot fi eu.
โอ้ ก็แล้วแต่ถ้าจะคมขนาดเนี้ยเอาดีๆ
Awaken, my beautiful servant.
โอ้โหอันนี้จิตสัมผัสจริง อันนี้ไม่เถียง อันนี้ไม่เถียงแล้วอะ ปาดฟรีไปก่อนละกัน
Awaken, my beautiful servant.
ไอ้นั่นน่าจะมีชุบแล้วใช่ปะ ไอ้ตัวเจ็บอยู่นู่น แล้วกูซ้ำเลยถ้ามันจำเป็น เออหยิบของผิด โอ้โห ทัมมิ่ง
Trezește-te, dragul meu soare. The darkness hides my true nature.
เขาต้องวนกลับมาปะ เออผมปัดแต่ว่า
Trezește-te, dragul meu servitor. Shall I grant you mortality?
หมดแล้ว
Awaken, my beautiful servant. Acolo erai.
เฮียดอนโดดตัน
Trezește-te, dragul meu servitor.
อยู่นู่นนะผมเห็นละ
Awaken, my beautiful servant.
มันจะวิ่งเข้ามานี่ปะหรือว่ามันวิ่งออกไปแล้ววะ น่าจะวิ่งออกไปแล้วปะ
Trezește-te, dragul meu servitor. Predă-te întunericului din tine.
ไล่ไงปาดไล่ เอาแล้วมันมุดเลยเหรองง
Come to me. Awake, my beautiful servant.
สเต็ปไหนวะเนี่ย เดาไม่ถูกเลยอันนี้ เอ้า ตัน2 วิ
Awaken, my beautiful servant. Noaptea e domeniul meu. Sunt prădătorul etern.
ไม่โยกว่ะอันนี้ดันทางตรงว่ะ
Trezește-te, dragul meu servitor.
อันนี้ดันโยก งวง
Trezește-te, dragul meu servitor.
เรามีค้างคาวแล้วอ่ะผมจะปิด
Awake, my beautiful servant.
ก็ปาดแรงเกินเมื่อกี้ ผมว่าเกมนี้มันปาดคมเกินว่ะ จิตสัมผัสจัด ตอนแรกขอไปโลชุดแดงได้ไหม แต่ดูก่อนมันจะเล่นผีตัวไหน ถ้าเล่นเวโรอีกรอบก็เดี๋ยวไม่ใช่ก็ได้